2 EP 2กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้อยู่กับพี่สุดที่รักสองคนนะครับที่จะมาร่วมสถินพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับก็คือพี่เจมส์กับพี่ปันครับผมทักทายกันหน่อยครับเร็วฮัลโหลพี่ปันพี่เจมส์ฮัลโหล
อ๋อ
อ้าว
อ๋อกูรูทของอยู่
อ้าว รุดของเพลินเลยพี่เจมส์ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
อ่าหวัดดีหวัดดี
สวัสดีสวัสดีโอเคก็อย่างมัวแต่ชักช้าเสียเวลากันเลยเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
อืม
อืม
กูกำลังฟังอะไรอยู่เนี่ย
แล้วยังไงปันปันจะจอยใครใครจอยใคร
อ่ะจอยไปดิ ถ้ามันเดี๋ยวปรับเสียงพวกมึงอะ
อ่า ในตอนนี้น้องเขา
ใครอยู่ในเกมแล้วตอนเนี้ย
น้องอยู่ในเกมแล้วเหมือนกัน
ใคร กูต้องจอยใช่ปะ
อ้าว เออ <laughs> เลือกสักคนใครอยากเป็นหัว
อ๋ออ๋อก็ต้องเป็นหัวกันเหรอโอเคอ่า
เหมือนใครจะเป็นหัวก็ได้นะ
ใช่ใช่ถ้างั้นก็คือจอยปันใช่ไหม
ใช่
เออ
อ่าโอเค
จอยพี่ปันใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว
เอาไอ้เหี้ย
นะ
เน็ตหลุดเหรอ
ไม่ใช่กูกด cancel เดี๋ยวกูสร้างใหม่
อ้าว
เออใช่กูกดเข้าไม่ได้
ใช่เห็นว่า non compatible อ่ะ
โอเค
อ่ะพี่เจไม่ not joinable อ่ะ
อะไรอีกเนี่ยอ่ะเสร็จละเข้ามาเลย
ไหน
เฮ
โซเชี้ยล
<laughs> เซิร์ฟเวอร์หมุนติ้วอยู่แป๊บนึง
not joinable โอเค
อะไรอีก
พี่ปัน joinable ได้แล้วโอเค
พวกมึงยังไม่ได้ปรับนี่เปล่า friend friend only อ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เซิร์ฟยังไงนี่อยู่
ปรับไม่ ปรับแล้วพี่เซิร์ฟมัน refresh อยู่
ปึ๊บ
เอานี่มันก้อนเนื้อฮือฮือเอาละเกมนี้เล่นไงนะ
ฮะ
นั่นดิ
แย่นะเฮลอ้าวเฮล
เออว่ะอยู่ข้างในมันทำอะไรไม่ได้นี่ว่ะ
ไมเคิลอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไมเคิลนี่ใครวะ
หึ
มันบอกให้ไปหาไมเคิลไมเคิลอยู่ไหน
ไม่เกี่ยว
ไม่เห็น quest แฮะ
นี่เปล่า
quest ไม่ขึ้นอะ
ไม่นี่เอมมาสโตน
นี่
I can't be downstairs right now.
เราอยู่ในพื้นที่ quest แล้วเราต้องหาเอง
ดาวสเตย์หัวดาวสเตย์อ่ะ
ใช่อันนี้ป่ะผู้ช่วยตัวผู้หญิงป่ะ
อ๋อแล้วเขาอยู่ไหนอะ
นั่นดิ
อันนี้เปล่าอยู่ในห้อง
เออไม่เจอ
ห้องเก็บเหล้า
อ้าว ล่าสุดคือไมเคิลหนีเหรอหรืออะไร
อืม
ก็ไม่นะ
เดี๋ยว ไมเคิลน่าจะเป็นชื่อผู้ชายต้องเป็นผู้ชายสิมันชื่อผู้ชายนะ ไอ้นี่แบบไอ้ผู้ช่วยไอ้เลขาของดาราปะไมเคิลอะ
นั่นแหละอยู่ไหนอะ
เออจำไม่
คิดว่าเป็นคนนั้นแหละแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
จำไม่ได้อะ เขาอยู่ไหน
นี่แซมบี
Upstairs เปล่า
You tried his room?
คาร์ลอส
Go down here, take the stairs on the right. This place is fucking huge, huh?
นี่ โลนี่นี่
อ้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าลงไปด้านล่างอยู่ด้านขวาเหรอ
อ้าว
ห้องเขาคืออยู่ด้านขวาเหรอไม่กูเดินผ่าน
แต่ว่า
NPC คนหนึ่งมันบอกว่าบ้านใหญ่ใช่ไหมล่ะลงไปด้านล่างเลี้ยวขวาสิ
ใช่
แล้วขวาไหนวะ
บ้านใหญ่ ขวาขวาไหนอะ
ขวาไหนที่เป็นห้องอ่ะ
มีด้านล่างกว่านี้อีกเหรอ
ขวา where the fuck
ใช่ป่าวะ อีกทีดิมึงพูดกับกูใหม่ได้ป่ะกูกดคุยกับมึงไม่ได้ด้วยประเด็น
คนนี้เปล่า
เออคนเนี้ยแต่ว่าคุยไม่ได้แล้วอะ
แต่ลงไปด้านล่างเลี้ยวขวาอะไรวะเลี้ยวขวามันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ขวาไหนวะ
อันนี้ห้องที่เราเคยนี่นะ
เออขวาอะไรของมึงเนี่ย
ลองเปิดประตู นี่ก็
กูเจอแต่เดินไปข้างบนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ฮะ
นะ fast travel เหรอ
อ้าวอยู่นี่เหรอข้างบนนี่ทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว
ฮะ
What?
What
เห็นมัน
the hell
อ๋อ
กดไปได้อะเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ fast travel เหรอ
<chuckles> อ๋อสักพักมันจะให้เรา fast travel เหรอ
ไม่รู้สิ อ๋อมันกด Y ได้นี่เออสามารถกด Y เพื่อวาร์ปมาได้นี่
อ๋อ
Michael?
อ๋อ
โอเคเข้า cutscene เลย
Chill. I hope you are happy, you devil.
Oi!
Oh, that girl.
ไอ้ เจ๊ข้างศาสนา
And after everything he's done for her. No, no, that's it. It's time we had a talk, Emma Jaunt.
Wait just a minute. Can you not just tell me where Michael is?
Gone. Out there.
อ้าวหนีไปแล้วเหรอ
ฮะ
อะ
The hell
Oh, feck.
นะ really เอาจริงดิ
What did you expect? He was a supporting lead. Then this and Joe and Sam and suddenly, poof, he's written out.
Focus. Where's he now?
Where he's gone
Get off me! Somewhere, I don't know. To get her to notice him again.
You mean he's addicted to being a doormat for Emma anytime that slapper throws a fit?
Hey! You don't get to talk about her, okay? You know nothing about Emma.
Okay, Jesus. Fuck's sake, I've got to find him.
โอ้โฮต้องออกไปข้างนอกอีก แล้วเหรอ
Why'd you care?
Apparently we need him.
Team
That is,
you need everyone.
we do. We need everyone.
อือฮึ
I wonder if he would.
ให้อะไรให้ปืน ปะ
He took his keys to his place in the hills.
Then that's me off to the hills.
God moves in some really fucking mysterious ways sometimes. <laughs> Perdóname, Dios.
Oh, he's breaking my melt. He really is. Okay, well, sooner I'm off, sooner I'm back.
ทำไมเสียงเราเบากว่าคนที่คุยด้วยวะ
And I will pray for Michael.
นั่นสิ
<laughs> So charming.
เอ้า เมื่อกี้มันมีกล่องให้เก็บอะให้กูเก็บของก่อนไม่ได้เหรอ
นั่นสิ
เออนี่
เข้ามาเก็บเข้ามาเก็บเข้ามาเก็บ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 
มันก็ร้อยทุกอย่างนี่นะ
แสดงว่าเป็นเสียงของนักพากย์ตัวละครปันปะ
เฮ้ย
อืม
อย่าง Dying Light อะเสียงตัวละครเรามันจะดังกว่าคนอื่นเว้ย
ใช่ของน้องก็รู้สึกนะตัวของน้องก็เบาเหมือนกันนะ
แต่ Dying Light มันพากย์ดีไง
เออ
ไม่นี่มัน6ตัวละคร6นักพากย์เลยนะ คิดว่า เช็คเสียงดิ
โอ้เดี๋ยว
มันอยู่ใน audio ใช่ปะ
เซต
dialogue กูก็ไม่ได้ลดเยอะนะ
นี่
Sound Effect ลดหน่อยก็ได้
น้องน้องลดแค่เนี่ย Buster Volume เฉยๆทุกอย่างก็ปกตินะ แต่ว่าน้องก็รู้สึกนะว่าเสียงตัวละครมันพากเบาเบา
เออ
เชี่ยมืด
อะกดผิด
เอ๊ะโอ้นี่ยิมเหรอมีหน้าเรามามืดไม่ได้เปิดไฟของยิมเลยเหรอเนี่ย ถามจริง
เปลี่ยนแล้วไงต่อ ทำไมมันไม่ quest ไม่ขึ้นหรือเราต้องออกจากข้างนอกก่อน
ใช่ไหม quest มันไม่ขึ้นซ้ายมือเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องออกไปก่อน
โอ้โฮอย่างมืด
อ่ะว่าไงพี่จะไปฟาร์มของใช่ไหมพี่เจมส์
เปลี่ยนให้ quest ไปตอนเช้าก่อนอันนี้มันกลางคืนไม่สะดวกฟาร์มอยู่แล้ว
โอเคงั้นก็ออกไปเลยออกไปลุยกันดีกว่า
เราสามารถ มันไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้มีหนามนี่
เฮ้ย ออกไงวะอ๋อเหมือนเราต้องออกข้างหลังเปล่า
น่าจะอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวๆๆ ข้างหลังอยู่ไหน
ข้างหลังมันต้องเข้าบ้านอ่ะดิ
เออ จำทางที่เรามาได้ไหมอะพี่ ตอน EP แรกอะ
ลงไปข้างล่างอ่ะ
เออน่าจะทางนี้นะ
ได้ปะใช่ปะ
โอ้ติดติด ติด โอเคได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่ไงได้แล้วพี่เจ
อ้าวอันนี้ปิดไปแล้วปิดทาง ก่อนหน้านี้เดินไปเจอแล้วอ่ะแต่มันอยู่ไหนละ
มีเสียงคนจากตรงเนี้ย
นั่นน่าจะเป็น quest ย่อยหรือเปล่าพี่
กู warp เลยแล้วกัน
เฮ้ยลองเปล่า ลองรับๆดูก่อน
อ่ะ อ่ะมาพี่เจ
อ๋อกด Y ทีเดียวกด Y ค้างเป็นแอนิเมชันนะโอเค
Ha! <laughs> Ah, good. Finally, some life out there.
เออ
เฮียเรานอนซ้อนพวกพี่แล้วอาวุธแม่งลอย
Ah, you're not much to look at, but I'll take a chance on you. Say, you seen another kid out there?
อือฮึ
Not seen anyone alive.
เด็กเหรอ
Damn it. Must have thought I was shooting at her and got spooked.
Well, listen, if I get the gate, can you search the front? You find that girl, you bring her around back, and we'll straighten this thing out. Just watch out for the other trespassers. They bite. <laughs> Hey, get out of there, you scourge of a Satan!
Guess I'm the cavalry in this movie.
อืม
Ah, no!
กำลังอร่อยเลย
ส้นตีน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 พิทักษ์โลกอืมไม่เชื่อ
นี่แน่ โอ้โห
โอ้โหอัปเกรดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเจโหเจคอบสุดมาก
อ๋อผีหนีกูด้วยอะไรวะเนี่ย
นี่ทำให้เกิดเสียงทำให้เกิดเสียง
อืม
Oh, Jay.
โอ้ยรถไม่ดังเลย
น้ำว่ะมีน้ำแบบพี่ อย่างนี้อะไร เอ๊ะอ่ะประตูเปิดไม่ได้
เอ้าโอ้โห
อ้าว
เอ้า
That you, kid? You find that girl?
She didn't make it. I'm sorry.
นี่อ่ะ
Son of a bitch!
ส้นตีนพิทักษ์โลก
Well, I say it's about
ส้นตีน พิทักษ์โลกเข้ากองไฟไป
ด้านหลังด้าน หลังด้านหลัง
time we send these party crashers back to hell.
โอ้ยเชี่ยเนี่ยด้านหลังจริง เอื้อเข้าไป
อื้อหือมันดูมืดๆนะเนี่ย
นั่นแหละ มืดจริงพี่
ใช่
เออเปิดไฟฉายยังพี่
Steady. Steady, Peggy. Oh,
กด X กด X เปิดไฟฉาย
<laughs> oh, some damn fine work, kid. <laughs> Hey, get over here. I need to talk to you.
อ๋ออยู่ข้างบน
ได้เลย
อยู่ข้างบน
เออได้เลย
อ้าวไปไงอ่ะ
ประตูเขาปลดล็อกให้ยังไง ยังไม่ปลดล็อกอ่ะต้องหากุญแจอ่ะ หรือหาทางเข้าทางอื่นเหรอ
อืมโอ้แหลกเล็กน้อย
อ๋อ ได้ ได้ชิ้นส่วนมาทำสครับ เออแล้วอยู่ไหนวะ กุญแจกุญแจมันอยู่ที่ไหนได้บ้างโอ้โห โอ้ที่นี่อย่างเน่า เจอไหมพี่กุญแจอะ
ไม่ใช่แฮะ กุญแจอยู่ไหน
โทนี่ this หรือว่าเราต้องพังหน้าต่างเข้าไปเหรอ
อ่ะ
ลองดูสิ
ลืมซ่อมดาบมาแฮะช่าง